ค่ะใครที่สนใจนะคะก็เข้ามาซื้อกับเราได้นะคะ
เอาละครับ
ค่ะแล้วเราก็มีเกมด้วยนะคะตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นเกมตอบคำถามแทน
มีเกมด้วยครับ
ใช่ค่ะ
มีเกมด้วยนะครับแล้วก็มาลุ้นรับของรางวัลด้วย
ใครที่อยากร่วมเล่นเกม ใช่นะคะมาเล่นเกมกับเราได้เลยค่ะตอนนี้
ของรางวัลก็คือเสื้อกับกระเป๋าอย่างที่บอกเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราจะมีเกมให้เล่นด้วยนะคะ
มาดูเกมเลยดีกว่าครับวันนี้ใครอยากจะเป็นผู้ท้าชิง กับของรางวัลนะครับจากชี่
ใช่ เล่นได้เลยนะคะตอนนี้ค่ะ
เชิญมาทางนี้เลย ตัวแทนสักหนึ่งคนครับ
ถ้าไม่ได้เล่นตอนนี้นะคะก็จะไม่เล่นแล้วนะคะเพราะว่า
ที่สุดสวยมาเลยดีกว่าครับ เจอหน้านานแล้ว
ค่ะกติกาง่ายๆเลยนะคะเพียงแค่หมุนวงล้อนะคะให้ตรงกับคำว่ามีดีเกิดเลยนี่นะคะตรงลูกศรสีแดง
ครับ
ค่ะก็จะรับไปเลยกระเป๋าผ้าของเราค่ะ
อ๋อ
ถ้าไม่ได้เรามีรางวัลปลอบใจ
คือพูดง่ายๆเนี่ยถ้า หมุนวงล้อ
ใช่
ตรงที่ว่ามีเกิดเลย
นี่ค่ะก็จะได้กระเป๋าผ้า
ก็จะได้ของรางวัลไป ง่ายๆแค่นี้เองที่พร้อมไหมครับ
ง่ายๆเลย มีใครอยากเล่นอีกไหมคะอยากเล่นเข้ามาได้เลยนะคะ
ก็คือว่าต่อแถวต่อคิวได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าเกิดได้ได้อย่างนี้คืออด
อ๋อเราจะมีของรางวัลปลอบใจค่ะเนี่ยค่ะเป็นกระเป๋าสตางค์ น่ารักน่ารักกิ๊บ
ชื่ออะไรครับ พี่นุชนะครับพี่นุชครับถ้าพร้อมแล้ว5 4 3 2ลุยเลยครับ
เอาให้โดนนะคะให้ได้นะคะ เอาไม่ได้ อีกทีนึงค่ะเราให้โอกาสอีกที
ให้อีกทีให้อีกทีให้อีกทีฮะ
เอาให้โดนเลยนะคะ โอ้ได้ด้วยเก่งมาก
แม่นมากรับไปเลยครับกระเป๋าผ้านะครับจากดัชชี่
ๆค่ะรับไปเลยค่ะ ใช่นะคะใครที่สนใจเข้ามาเล่นได้เลย
ใช่ ไม่เข้ามานี่เสียดายแย่เลยนะฮะเพราะว่าโอ้โหกติกานี่ให้ง่าย
ง่ายมาก
มานี่ก็ได้อยู่แล้ว พร้อมกินเลยโยเกิร์ตนะครับใครที่สนใจนะก็สามารถมาที่ด้านนี้ได้นะครับกับดัชชี่นั่นเอง ลดให้เลือกนะครับรวมถึงประโยชน์นี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยแล้วกันให้ฝากอะไรหน่อยแล้วกันครับ
ค่ะใครที่อยากมีหุ่นสวยสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกนะคะก็แวะมาที่บูธโยเกิร์ตดัชชี่ของเราได้เลยค่ะมีกิจกรรมต่างๆให้ร่วมมากมายเลยนะคะมีให้ชิมฟรีด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณดัชชี่ด้วยครับ
ขอบคุณมากๆนะครับ แน่นอนแหละว่าคนเราจะสวยจะดูดี มันต้องเริ่มจากภายในก่อนนะครับ
ใช่ เกี่ยวกับสุขภาพร่างกายเนี่ยถ้าเราแบบว่าสุขภาพจิตไม่ดี
ครับ
สุขภาพร่างกายไม่ดีทุกอย่างมันก็ไม่ดีตามมา
มันก็ดูไม่ดีออกจากภายนอกเหมือนกัน
ถูกต้อง
นะครับใครที่ตอนนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยอยู่ท้องเท่าไหร่ก็แวะเข้ามาได้เลยนะครับกับโยเกิร์ตดัชชี่ ขอเสียงได้
ไปท่านต่อไปกันดีกว่าครับแชมป์
มาทางนี้อีกหนึ่งผู้สนับสนุนใจดีของคลื่นซิ่งของเราครับที่มาเปิดบูธถึงที่นี่เลยครับ
ครับ
นั่นก็คือโค้กนั่นเอง
โอ๊ยแชมป์นี่คุ้นเคยเลยนี่กับบูธนี้
ครับ คุ้นเคยเลยใช่ไหม
ใช่ไหม
ครับวันนี้ใครทานโค้กบ้างยังครับมีใใครยังไม่ได้ทานโค้กบ้างครับ
ยกมือเลยครับใครยังไม่ทานโค้กอยากกินโค้กฟรียกมือขึ้นครับ
ใครยังไม่ได้ทานยกมือหน่อยครับ
อยากกินโค้กฟรียกมือขึ้นครับ
อันนี้ก็จะมีแบบกระเป๋าเป้นะครับ มีแบบมีเสื้อทีเชิ้ตมีหูฟัง Soundabout แล้วก็
ครับ
เป็นสติ๊กเกอร์ไว้ติดกับทีวีหรือว่า iPod ได้
อ๋อใช้ได้เลยมีโลโก้ของโคคาโคล่าโค้กด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับ มีจำนวนจำกัดนะขอให้รีบๆมาซื้อนะครับ
พอจะบอกได้ไหมครับ
ถ้าเป็นตัวลำโพงนี่350หูฟัง125 บาทครับ ส่วนกระเป๋าก็จะมีราคา
ครับ
300 350 385
ครับ โอ้โห
นั่นแหละครับ
ก็คือว่าเหมาะสำหรับคนที่ชอบสะสมจริงๆ
ใช่แล้วขอให้รีบๆมาซื้อนะครับเพราะเดี๋ยวอีกไม่นานจะเก็บแล้วเดี๋ยวหมด
แล้วตอนนี้อยู่แล้วก็สามารถโหวตกันได้ด้วยนะครับผ่านทางเว็บไซต์ icoke.co.th
แล้วก็หรือไม่ก็เข้าไปที่ facebook.com/cokemusicaward
ครับรวมถึงทาง SMS ด้วย 4595057 ยังไงก็ติดตามดูภาพบรรยากาศได้นะครับพูดถึง
ใช่ครับ
seed ของเราก็มีรายงานกันอยู่ทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับ
วันนี้ ต้องบอกจริงๆนะว่าเป็นวันที่ limited มากๆ
ทำไมครับ
ของแต่ละอย่างที่นำมาขายในณที่นี้ในตลาดแห่งนี้ถือว่าเป็นของที่หายากจริงๆ
ครับ ครับผมแน่นอนอยู่แล้ว
ใช่ไหมครับ และบูธต่อไปที่เราจะพูดถึงบูธสุดท้ายนี้
พร้อมกันหรือยังได้ไหมอ่ะ
พร้อมกันหรือยังครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามข่าวซีกัน